สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูคำศัพท์ภาษาจีนพื้นฐานเลยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกภาษาจีนนะคะ คลิปนี้มีเพียงแค่ห้าคำเท่านั้นเองค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ เรามาลองดูกันนะคะ แล้วก็ใครอยู่ที่บ้านก็ลองฝึกพูดตามนะคะ เราจะได้คล่องๆแล้วก็สามารถนำไปใช้กันได้นะคะ มาดูคำแรกกันเลยนะคะ ในภาพนี้นะคะ ภาพนี้คือตัวฉันนะคะ ตัวฉันหรือเรานะคะ ในภาษาจีนเราเรียกว่าหว่อ หว่อ หว่อ หว่อแปลว่าฉันนะคะ ต่อไปมาดูภาพที่สองกันเลยค่ะ มีตัวฉันตัวเราแล้วแน่นอนว่าก็ต้องมีบุคคลตรงข้ามที่เรากำลังคุยด้วยใช่ไหมคะ ก็คือตัวคุณหรือว่าเธอนั่นเองนะคะ คำนี้ในภาษาจีนนะคะ เราเรียกว่าหนี หนี หนี หนีแปลว่าเธอหรือว่าคุณนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูคำที่สามค่ะ คำที่สามนี่ซุปเปอร์ฮิตเลยค่ะ เป็นคำว่า เป็นคำทักทายนะคะ แปลว่าสวัสดีค่ะ ใช้ได้แบบทั่วไปทุกเวลาเลยค่ะ คือคำว่าหนีห่าว หนีห่าว หนีห่าว หนีห่าวแปลว่าสวัสดีนะคะ ใครที่ได้พบเจอคนจีนนะคะ หรือว่าคนที่แบบพูดภาษาจีนเป็นหลักอะค่ะ คำทักทายเนี่ยก็จะได้ยินคุ้นหูแล้วก็บ่อยกันมากๆเลยนะคะ หนีห่าว สวัสดีค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ มีสวัสดีแล้วก็ต้องมีการบ๊ายบายกันสักนิดนึงนะคะ บ๊ายบายในภาษาจีนนะคะ เรียกว่าจ้ายเจี้ยน จ้ายเจี้ยน จ้ายเจี้ยน จ้ายเจี้ยนนะคะ ที่เราเข้าใจกันเนี่ย โดยทั่วไปนะคะ แปลว่าบ๊ายบายค่ะ แต่ถ้าให้แปลตรงตามความหมายของในตัวอักษรจีนแล้วอะค่ะ จ้ายตัวเนี้ยนะคะ แปลว่าอีกครั้งนะคะ ส่วนเจี้ยนแปลว่าพบกัน ถ้าแปลตรงตัวเนี่ย จ้ายเจี้ยนแปลว่าไว้พบกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าไว้พบกันใหม่นะคะ แต่เราสามารถเข้าใจกันทั่วไปก็ได้ค่ะ ว่าแปลว่าบ๊ายบายนั่นเองค่ะ โอเค คำสุดท้ายนะคะ เป็นคำแสดงการขอบคุณนะคะ เราเรียกว่าเซี่ยเสีย เซี่ยเสีย เซี่ยเสีย เซี่ยเสียแปลว่าขอบคุณนะคะ ใช้ได้กับแบบว่าโดยทั่วไปเลยนะคะ กับทุกคนเลยนะคะ เซี่ยเสียแปลว่าขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากคำว่าตัวเราหรือตัวฉันนะคะ หว่อ หว่อ คำที่สองค่ะ เธอหรือคุณค่ะ หนี หนี คำที่สาม สวัสดีนะคะ หนีห่าว หนีห่าว คำที่สี่ค่ะ บ๊ายบาย หรือว่าไว้พบกันใหม่ค่ะ จ้ายเจี้ยน จ้ายเจี้ยน แล้วก็คำสุดท้ายค่ะ ขอบคุณค่ะ หรือว่าขอบคุณครับนะคะ เซี่ยเสีย เซี่ยเสีย โอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ มีแค่ห้าคำ แล้วก็ลองฝึกพูดกันดูนะคะ แล้วไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ